ตอนนี้เราอยู่กับดรคงกระพันธ์อินทรแจ้งค่ะ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารของบริษัท PTT Global Chemical จำกัดมหาชนหรือ GC นะคะ สวัสดีค่ะคุณคงกระพันธ์ค่ะ
สวัสดีครับคุณปาล์ม
ค่ะแน่นอนว่าในช่วง 2 ปีที่ผ่านมานี้เราเจอสถานการณ์ไม่ว่าจะเป็นการแพร่ระบาดของโควิด -19 สงครามราคาน้ำมัน สงครามการค้า หรือแม้กระทั่งภูมิรัฐศาสตร์ต่างๆ เรามองอะไรเป็นความท้าทายบ้างส่งผลกระทบต่อบริษัทยังไงบ้างคะ
คือช่วงนี้ถือว่าเป็นช่วงที่ทุกอย่างมาหมดเลย สงครามราคาน้ำมันใช่ไหมฮะ เรียกว่า peak oil demand ก็คือน้ำมันเนี่ยความต้องการอาจจะใช้น้อยลงในอนาคต เพราะว่ามันมี disruption ใช่ไหมฮะเรื่องรถไฟฟ้าเรื่องอะไรต่างๆ เรื่องโควิดเราทราบกันอยู่แล้วนะฮะทำให้โลกเปลี่ยนทุกอย่างเปลี่ยนไปจะไม่เหมือนเดิม แต่มีอีกเรื่องหนึ่งที่เข้ามาแล้วก็เป็นเรื่องสำคัญก็คือเรื่อง net zero carbon นะฮะ การ decarbonization การทำให้ รักษาสภาพภูมิอากาศของโลกเนี่ยทั้งหมดเนี่ย อาจจะเป็นวิกฤตหรืออะไรก็ตาม แต่มันก็เป็นโอกาสนะฮะที่ทำให้เราต้องปรับตัว เราอาจจะโชคดีเราสามารถปรับตัวได้เร็วกว่าคนอื่นนะครับ ก็ถือโอกาสเนี่ย ทำให้ปรับเรื่องความสามารถในการแข่งขันอะไรต่างๆเนี่ย
ในฐานะ CEO นะคะในสิ่งที่เกิดขึ้นตอนนั้นเรารับมือแล้วเราจัดการมันยังไงจากนโยบายเนี่ยถ่ายทอดมาสู่หลักปฏิบัติยังไงบ้างอะคะ
เรื่องที่สำคัญที่สุดในช่วงที่ผ่านมาคือเรื่องความปลอดภัยถูกไหมครับ เพราะว่าโควิดเนี่ยเป็นอะไรที่สมัยนั้นก็คือเรื่องใหม่ แล้วก็กระทบกับทุกคนชีวิตของเราเลยนะฮะ เราก็จัด priority นะฮะลำดับความสำคัญว่าขั้นแรกสุดคือต้องปลอดภัย นะฮะพนักงานต้องปลอดภัย ไม่งั้นธุรกิจอะไรต่างๆเนี่ยมันคงมีไม่ได้ถ้าเราไม่มีพนักงานที่ปลอดภัย พอพนักงานปลอดภัยแล้วเนี่ยเราก็มาดูรอบตัวใช่ไหมฮะ
ค่ะ
คือตัว operation ลูกค้า supplier ต่างๆ ต้องไปด้วยกันได้ แล้วเราก็ต้องช่วยสังคมด้วย เพราะว่าเราถือว่าเป็นองค์กรใหญ่ใช่ไหมฮะ ก็ต้องใช้สรรพกำลังอะไร มี connection มีผลิตภัณฑ์ที่ดี มีอะไรต่างๆเนี่ยก็ไปช่วยสังคม แล้วสุดท้ายก็ดูแลทั้งหมดผู้ถือหุ้นอะไรต่างๆ คือเราอาจจะตัดสินใจเร็วนะฮะในการที่ ตั้งแต่ระลอกแรกนะฮะ พอเกิดใหม่ๆ เราก็ให้ work from home ให้มากที่สุดใช่ไหมฮะ แล้วเราก็ไม่เคยกลับมาที่จะทำงานเหมือนเดิมนะฮะ
ค่ะ
เราก็ประกาศนโยบายว่า
อืม
ต่อจากนั้นเนี่ยจนถึงในอนาคตเนี่ยเราก็จะ work from home ประมาณ 2 ใน 3 นะฮะ
ค่ะ
แล้วเราก็ปรับวิธีการทำงานของเราใช่ไหมฮะ เรามีไอ้ tools อยู่แล้วนะฮะ เรื่อง digitalization ต่างๆ ก็เอามาใช้ได้เป็นประโยชน์ นะฮะ การจัด smart office นะฮะ การอะไรต่างๆเนี่ย พนักงานก็จะมีอันหนึ่งปลอดภัยอยู่แล้วนะ แต่คุณภาพชีวิตก็จะดีขึ้น ไม่ต้องเดินทางอะไรมากนะฮะ สามารถใช้เวลาอยู่ที่บ้าน
มีการดำเนินงานในรายละเอียดยังไงบ้างคืออยากฟังในมุมว่า วิกฤตที่เกิดขึ้นเนี่ยสารที่เราส่งถึงพนักงานในช่วงนั้นเขาอาจจะมีการแพนิคตกใจนะคะผู้มีส่วนได้เสียต่างๆด้วยนะคะเราส่งสารถึงพวกเขาอย่างไร
ครับ คือหนึ่งเราปฏิบัติกับทุกคนอย่างรวดเร็วนะฮะให้เราก็สร้าง
ค่ะ
bubble ขึ้นมานะฮะ เราเรียกว่า lock up นะให้เขาเราก็ไปเหมาโรงแรม 4-5 ที่นะฮะแล้วให้พนักงานส่วนเนี้ยอยู่แค่โรงแรมแล้วก็รถที่เราจัดนะฮะแล้วก็ห้อง
ค่ะ
control room แต่ว่าคุณปาล์มถามเรื่องสำคัญคือการสื่อสารนะฮะ
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นพัฒนาการด้วยข้อจำกัดแต่เราใช้มันเป็นโอกาสนะฮะ เราก็เลยเริ่มทำพอดแคสต์นะฮะหรือว่า Town Hall ก็ใช้แบบเป็น virtual ข้อดีก็คือว่าเราสามารถสื่อสารกับพนักงานทุกคนได้โดยตรงถูกไหมฮะ แรกๆที่ทำเนี่ยก็ คนเข้ามาฟัง 4,000-5,000 คนเกือบทั้งบริษัทนะฮะทั้งที่ถ้าเราทำ Town Hall เนี่ยมันก็ได้ 1,000-2,000 อย่างมากนะฮะ แล้วก็หลังจากนั้นเราก็ทำเป็นประจำนะฮะเพราะว่าในช่วงที่ เกิดวิกฤตโดยเฉพาะอย่างยิ่งโควิดใหม่ๆเนี่ยนะครับทุกคนก็อาจจะแบบมีความสับสนนะฮะไม่แน่ใจก็ต้อง ให้พนักงานหรือว่าผู้ที่เกี่ยวข้องรู้ว่า เขาจะเป็นยังไงบริษัทจะดูแลเขายังไงนะฮะแล้วก็ตัวบริษัทเองเนี่ยอยู่รอดปลอดภัยเราดำเนินธุรกิจเป็นยังไงทุกคนก็ต้องรับทราบตรงนี้ทุกวันนี้ก็ยังมีอยู่นะฮะมีเรื่อยๆทั้ง Town Hall ทั้ง Podcast
ค่ะชุมชนสังคมรอบข้างก็เป็นอีกหนึ่งประเด็นนะคะที่หลายคนให้ความสนใจมากทีเดียวนะคะเพราะว่าชุมชนโดยรอบโดยเฉพาะอย่างยิ่งระยองที่มีโรงงานหลายโรงตั้งอยู่สร้างการมีส่วนร่วม ระหว่างเรากับชุมชนยังไงบ้างคะ
ครับ แรกๆเลยเนี่ยเราก็ช่วยเต็มที่นะฮะ เราเริ่มจากเล็กไปใหญ่นะฮะเอาใกล้ตัวก่อนนะชุมชนรอบโรงงานเรามีทั้งอุปกรณ์ป้องกันต่างๆนะเริ่มตั้งแต่แมสใช่ไหมฮะช่วงแรกๆแมสก็เป็น
ค่ะ
upcycling นะฮะเป็นผลิตภัณฑ์พลาสติกรีไซเคิลมาเป็นทำแมสได้เหมือนผ้านะฮะ พวกเจลแอลกอฮอล์อะไรต่างๆเนี่ยเราสามารถผลิตได้เองนะฮะใช้ ingredient เคมีภัณฑ์ต่างๆที่เรามาทำ แล้วต่อมาเราก็ค่อยๆขยายผลนะฮะมาสู่ระยองจังหวัดแล้วก็ทั้งประเทศนะฮะ เราก็ทำชุดกาวนะฮะมีหลายแบบมากใช้แล้วทิ้งใช่ไหมก็ใช้พลาสติกของเราเนี่ยแหละนะฮะ
ค่ะ
หรือว่าหลังๆเราพัฒนาเป็นชุดคลุมทั้งตัวนะที่เรียกว่า coverall เนี่ยนะครับ
อืม ค่ะ
ทำจากพลาสติกรีไซเคิล ซึ่งสามารถใช้ซ้ำได้ 20 ครั้งนะฮะซักแล้วก็คือ1ป้องกันความปลอดภัยให้เราด้วยแต่ว่ารักโลกด้วยนะฮะเราไปช่วยโรงพยาบาลทำ PAPR นะฮะที่มีเครื่องช่วยหายใจเครื่องความดันบวกก็ทำกับทางโรงพยาบาล ปัจจัยพวกนี้ความสำเร็จที่มันเกิดเนี่ยเกิดจากการที่เรามีผลิตภัณฑ์แต่ว่า มันเรียนรู้ในการที่ทำงานร่วมกับ partner นะฮะ
ค่ะ
เพราะทำคนเดียวไม่ได้อยู่แล้วนะฮะและสุดท้ายก็ต้องมี innovation นะฮะ innovation ในระยะที่ต้องคิดให้ได้เร็วในระยะเวลาสั้น
ค่ะต้องอาศัยความร่วมมืออย่างที่บอกกับ partner ด้วยมีสร้างการมีส่วนร่วมกับพนักงานในองค์กรมากน้อยขนาดไหนคะ
พนักงานก็ส่วนร่วมหลายอันนะฮะอย่างหน่วยงานที่ทำ innovation นะฮะหน่วยงาน business development หรือว่า marketing เนี่ยเขาก็มาช่วยกันนะฮะร่วมกันหาความต้องการของโรงพยาบาลแรกๆเราช่วยหมอเป็นหลักใช่ไหมฮะ
ค่ะ
คือมันก็ต้องใช้โมเดลการทำงานเหมือนเราพัฒนาผลิตภัณฑ์ให้ลูกค้าก็เหมือนกันนะ
วิกฤตที่เกิดขึ้นนะคะในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมานี้นะคะทำให้เราจะต้องวางกลยุทธ์ใหม่ในจุดไหนหรือเปล่าหรือว่าเป็นตัวเร่งให้กลยุทธ์ของเรานั้นได้ถูกนำมาใช้มากขึ้นเร็วขึ้นด้วยซ้ำนะคะ
ครับ คือเรามีกลยุทธ์3เรื่องนะฮะที่เราจะทำก็คือ เอาง่ายๆเรื่องแรกเนี่ยทำบ้านให้แข็งแรงนะแถวเนี้ยมาบตาพุดไทยแลนด์ Southeast Asia ทำให้ความสามารถแข่งขันเราสูงขึ้น กลยุทธ์ที่ 2 ก็คือ step out เนี่ยไปขยายต่างประเทศไปในธุรกิจใหม่ๆนะฮะ ที่มัน ใกล้ลูกค้ามากขึ้นเป็น specialty chemical เนี่ยนะฮะ อันที่ 3 step up คือเป็นเรื่องความยั่งยืนนะฮะทำ3เรื่องนี้มันทำคิดมาตั้งแต่ก่อน
ก่อน
วิกฤต ปรากฏว่าเราก็มีการเอามาปัด คือเราก็ต้องดูใช่ไหมฮะมันยัง valid หรือเปล่า มันยัง
ใช่
work ไหม ปรากฏว่า
ใช่ค่ะ
มันยิ่ง work นะฮะ แล้วบางเรื่องเราอาจจะต้องเร่งสอดคล้องกันฮะ การที่ธุรกิจเดิมๆที่เป็นเกี่ยวกับน้ำมันอะไรต่างๆเนี่ยมันอาจจะถูก
ค่ะ
disrupt นะฮะ
อา
แล้วก็มีเรื่องคาร์บอน decarbonization ลดแก๊สเรือนกระจกต่างๆเนี่ย
ค่ะ
แต่เราเนี่ย GC เนี่ยเราทำเรื่องนี้มาสักพักแล้วฮะ เรื่อง bio ใช่ไหมฮะ เรื่อง green chemical เรื่องอะไรเนี่ย
ค่ะ
เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่ว่าบอกว่ากลยุทธ์เดิมใช้ได้แต่ต้องเร่งนะฮะ
ใช่อ๋อ
แล้วก็เร่งขึ้นมานะฮะ
ค่ะ
ข้อดีอันหนึ่งคือพอเกิดวิกฤตแบบนี้นะฮะ เราโอเค เราอาจจะเป็นบริษัทเคมีชั้นนำ ระดับโลกนะฮะ top 30 top 40 ของโลก แต่ว่าพอเกิดวิกฤตอย่างเงี้ยมัน set zero ฮะ
อืม
คือความสามารถในการแข่งขันหลาย ๆ เรื่องเนี่ยที่เราบอกว่า โอ้โห อีกห่างไกลเลยนะ ตอนนี้เหมือนเขาก็ทุกคนต้องชะลอหมดไงฮะ เราก็ถ้าเราคิดได้ดีคิดได้เร็วเนี่ย แล้วเราลงทุนหรือว่าทำในสิ่งที่ถูกต้องเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
เราก็จะไอ้ระยะห่างมันจะลดลง
อา
นะฮะ คือถ้าเราดูง่ายๆนะฮะ ลองวาดภาพเนี่ย step change คือการทำบ้านให้แข็งแรงนะฮะเราก็ทำผลิตภัณฑ์เดิมเราโตมากับ
ใช่ค่ะ
ธุรกิจที่เป็นเคมีภัณฑ์ทั่วไปนะเป็น commodity เราก็พยายามสร้าง
อา
value นะฮะ
ค่ะ
เพราะว่าการแข่งขันมันสูงขึ้นถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็สร้างมูลค่าเพิ่มให้มันมากขึ้น step out เนี่ยคือการออกไปข้างนอกนะฮะ ส่วนใหญ่ก็เป็นเรื่อง M&A นะฮะ ไปซื้อบริษัท อะไรที่เขาอาจจะก้าวหน้ากว่าเราดีกว่าเรานะฮะ เป็นธุรกิจ เคมีภัณฑ์บางชนิดที่ เหมาะกับเทรนด์ของโลกในอนาคต แต่ 2 อันเนี้ยมันอยู่บนฐานเรื่องความยั่งยืนถูกไหมฮะ
อา
ที่ความยั่งยืนมันก็ต้องมี 3 เรื่องใช่ไหมฮะ เศรษฐกิจสังคมสิ่งแวดล้อมมันต้อง balance กัน เราก็มีเป้าชัดเจนนะฮะว่า net zero มันก็จะทำให้การปล่อยคาร์บอนของเราเป็นศูนย์ในอนาคตนะฮะ
เป็นศูนย์ ค่ะ
แต่วิธีการเราก็คือเราเอาหลักการที่เราทำมาตลอดนะฮะเกือบ 10 ปีนี่คือเรื่อง circular economy เศรษฐกิจหมุนเวียนเนี่ยเอามาใช้
ค่ะ แต่เรื่องของ circular economy ให้ฟังนิดนึงดีกว่าค่ะว่าเศรษฐกิจหมุนเวียนที่เราพูดถึงจริงๆได้ยินคำนี้มานานแล้วจาก GC เห็นเด่นชัดมากขึ้นอีกแล้วก็เป็นไปตาม Mega Trend อย่างที่บอกด้วยบอกว่ายังไงคาร์บอนไดออกไซด์เป็นศูนย์นะคะในอนาคตด้วย
ครับ คือเศรษฐกิจหมุนเวียนเนี่ยมันเป็นหลักการถูกไหมฮะแต่ว่าองค์กรทั้งหลายเนี่ยสามารถ
ค่ะ
เอามาใช้ได้หมด เพราะหลักการในเศรษฐกิจหมุนเวียนมันมี 3 เรื่องนะครับ
ค่ะ
เรื่องแรกเรียกว่า smart operating คือ operate ให้ smart เนี่ยฮะ คือลดทำไงให้ทำงานด้วยการใช้ทรัพยากรให้น้อยที่สุด
น้อยที่สุด
ปล่อยของเสียให้น้อยที่สุด
ค่ะ
เศรษฐกิจหมุนเวียนข้อที่ 2 ก็คือเรียกว่า responsible caring อันนี้คิดง่ายๆ คือเรื่องผลิตภัณฑ์
อืม
ผลิตภัณฑ์ของเราก็คือไม่ว่าอะไรก็ตามนะฮะ ควรจะมีความยั่งยืนไม่ใช่ใช้แล้วก็ทิ้งเกิดเป็นขยะถูกไหมฮะ อย่างผลิตภัณฑ์ไบโอของเราที่เรานี่ถือว่าทำเยอะมากนะฮะย่อยสลายได้อันนี้ก็ช่วยถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะ
งั้นพวกนี้มันก็จะลด footprint เขาเรียกว่า footprint ของการปล่อย CO2 ได้คาร์บอนไดออกไซด์นะฮะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วเรื่องสุดท้ายเขาเรียกว่า loop connecting อันนี้ก็คือการสร้างแนวร่วมนะฮะ คือเราทำคนเดียวไม่ได้นะครับงั้นอย่างเช่นเราจะ กำจัดเรื่องขยะพลาสติกเนี่ยนะฮะเราก็ต้องร่วมกับ partner หลายคนถูกไหมฮะกลุ่มหนึ่งอาจจะเป็น มหาวิทยาลัยหรือว่า ชุมชนที่มาเราก็ไปให้ความการศึกษาอะไรว่าในการคัดแยก เพราะการทำมันต้องทำตั้งแต่แยกถูกไหมฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็ทิ้งให้ถูก
อา
สุดท้ายเราก็มี solution ก็คือ พลาสติกที่รีไซเคิลได้เราก็ทำโรงงานรีไซเคิลนะฮะรีไซเคิลเสร็จก็ไป upcycle เห็นไหมทำเสื้อผ้าทำ จีวรพระทำได้ทุกอย่างนะฮะแต่ว่าอันไหนที่รีไซเคิลไม่ได้เราก็มีวิธีอื่นเช่นอย่างเช่นผลิตภัณฑ์ bio ย่อยสลายได้ก็ย่อยไป
ใช่ ภายในการปรับโครงสร้างขององค์กรเองไม่ว่าจะเป็นการปรับทักษะของทีมที่มีจะต้องไปให้เร็วกับกลยุทธ์หรือว่ากับโลกที่กำลังก้าวไปยังไงบ้างคะ
ภาวะวิกฤตที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นเรื่องโควิดหรือที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยนะฮะทำให้เราสามารถ ใช้โอกาสในการเร่งการทำเรื่อง transformation นะครับมันแยกกันไม่ได้นะฮะระหว่างการปรับองค์กรเรื่องคนเรื่องต่างๆกับเรื่อง digital transformation นะฮะเราทำให้มันเป็นเรื่องเดียวกันเลย นี่เราก็ตั้งเป้าแบบชัดเจนนะฮะคือองค์กรส่วนใหญ่เขาอาจจะไม่พูดแต่ว่าเราพูดเลยว่าเราจะ ต้องลดคนเท่าไหร่ ตอนนี้เราก็ drive ไปได้แล้วนะฮะทำมาประมาณ2ปีแล้วนะฮะทำโครงการเรียกว่า fit นะฮะก็ทำให้มัน fit เนี่ย คือเรา การที่ลดคนเนี่ยก็คือคนของเรามีการออกการเกษียณอะไรอยู่แล้วใช่ไหมฮะ เราก็ไม่ได้ว่าเมื่อก่อนออกเท่าไหร่เราก็รับเพิ่มขึ้นอีกอะไรตอนนี้ก็รับน้อยลงมากนะฮะแต่ว่าเราดิจิทัลอะไรต่างๆเข้ามาใช้ถูกไหมฮะแล้วเราก็
ค่ะ
ออกแบบองค์กรใหม่นะฮะแต่ว่าการที่เราทำในวันที่แข็งแรงเนี่ย
ค่ะ
มันทำให้ทุกคนเนี่ย ไม่ถูกทอดทิ้งนะฮะเราให้คำมั่นว่า มีที่ไปนะฮะขออย่างเดียวคือเรื่องทัศนคติ
อืม
นะว่าทุกคนเนี่ยต้องแม้แต่ตัวผมเองเนี่ยทุกคนก็ต้องถูก up skill somehow นะฮะบ้าง
ค่ะ
แล้วบางคนก็ต้องมีการ reskill แล้วมันเป็นหน้าที่ขององค์กรที่จะไป up skill และ reskill เขาทุกคนจะต้องมี road map ว่าจะไปตรงไหนครับ
มองว่าในยุคที่เรากำลังก้าวสู่เปลี่ยนผ่านสู่ยุคดิจิทัลแบบนี้นะคะ ทักษะที่คิดว่าสำคัญที่สุดในการที่จะ เดินหน้าไปสู่เส้นทางที่เรากำลังจะต้องเดินทักษะนั้นคืออะไรคะ
ทักษะนั้นน่าจะเป็นความสามารถที่จะปรับตัวมากกว่าฮะคืออาจจะไม่ได้เป็น science หรือเป็นความรู้นะฮะ
อืม
แต่ว่าทักษะที่ตัวเราสามารถจะเข้าใจอะไรได้ง่ายแล้วก็สามารถที่จะ มี mindset มี attitude ที่จะปรับตัวได้อันนี้สำคัญมากเพราะว่า วิชาที่เราเรียนความรู้ที่เรามีเนี่ยอีก3ปี1ปีมันก็เปลี่ยนไปได้นะฮะเพราะฉะนั้นแต่ถ้าเรามีทักษะในการที่โอเคยอมรับนะฮะว่าโลกมันเปลี่ยนได้แล้วเราพร้อมที่จะเรียนรู้ใหม่ๆเราอยู่ในองค์กรที่ดีที่เขามี
อืม ค่ะ อา
equipment มีอะไรต่างๆที่จะช่วยเราเนี่ย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้เป็นทักษะที่สำคัญนะฮะ
เออมันคือเรื่องของการปรับเหมือนกันเนาะปรับเปิดใจแล้วก็ฟังด้วยเราจงทำเรื่องยากให้เป็นเรื่องง่ายแล้วเราจะมีความได้เปรียบมากกว่าคนอื่น
ครับ ใช่
ท่าน CEO มีความคิดยังไงกับเรื่องนี้บ้างคะ
เห็นด้วยนะครับจริงคนยิ่งเก่งควรจะพูดให้ง่ายๆนะฮะคือไม่ควรจะพูดเรื่อง ยากให้เป็นเรื่องยากหรือพูดเรื่องง่ายให้เป็นเรื่องยากใช่ไหมครับทีนี้อันเนี้ยมันอาจจะไม่ทักษะแต่ว่าคือทักษะที่เมื่อกี้เราคุยกันนะมันต้องมีการปรับตัวนะแต่ว่า อันหนึ่งที่สำคัญคือเราต้อง มีความเข้าใจอะไรได้ง่ายนะฮะ
อืม
คือทีนี้ ถ้าเราเข้าใจเราก็จะ มีความเชื่อนะฮะหรือเราไปทำอะไรที่ถูกต้องได้หรือว่า
ค่ะ
เราเข้าใจเนี่ยเราก็สามารถไป convince คนอื่นไป พูดในมุมมองที่คนอื่นจะเข้าใจได้ง่ายด้วยถูกไหมฮะงั้นเราต้องพยายามเข้าใจอะไรให้ได้ง่ายๆนะฮะ
ค่ะ จริงค่ะ ใช่ค่ะวันนี้ต้องขอขอบพระคุณมากเลยนะคะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ